ชวนชมรถน่าใช้หนึ่งคันนะครับ Toyota Camry นะครับ ตัวนี้ปี สองพันห้า นะครับ ตัว Minor Change มาแล้วนะครับ ปรับโฉมไฟท้ายมาให้เรียบร้อยนะครับ เป็นไฟทับทิม แล้วก็มีส่วนอื่นๆอีกครับ ลองชมดูก่อนนะครับ สวยถูกใจหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ให้ผ่อนได้นะครับ ราคาเปิดมา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สนใจโทรเจรจาสอบถามได้เลยนะครับ ตัวนี้รถอยู่ที่พนัสนิคมนะครับ ชลบุรี รถสวยนะครับ ราคาปี สองพันห้า ถือว่าสวยครับ ราคานี้ปกติเราจะเจอกันราคา ปี สองพันสาม สองพันสี่ นะครับ ถือว่าอันนี้ก็ถ้าสนใจจริงก็เจรจาต่อรองนะครับ จะซื้อสดจะผ่อนก็ลองโทรสอบถามรายละเอียดนะครับ สำหรับใครที่เครดิตดีก็ได้เปรียบครับ หรือจะมีเงินดาววางเข้าไปหน่อย ก็จะทำให้เราผ่อนน้อยขึ้นครับ คันนี้สวยสมบูรณ์นะครับ ประวัติดีด้วย ลองชมดูก่อนนะครับ รถอยู่ไกลหน่อยนะครับ แต่สำหรับคนที่ชอบนะครับ รถสวยๆอยู่ที่ไหนก็ได้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ Airbag เอ บี เอส แล้วก็เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า มีแอร์หลัง มีม่านหลังไฟฟ้านะครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักนะครับ ลองไปเช็คไปตรวจสอบดูได้เลยนะครับ รถสวยครับ ตัวนี้เป็นสีเทาดำนะครับ ออกสีควันบุหรี่หรือเขาเรียกกันแบบนั้นนะครับ นี่นะครับ สภาพก็สมบูรณ์ครับ ลองชมดูด้วยตาก่อนนะครับ แล้วก็ตัดสินใจถ้าชอบจริงโทรสอบถามครับ ไปเจรจาต่อรองดูราคาครับ อันนี้รถเต็นท์ครับ ชัดเจนว่ามีการผ่อนก็ต้องเต็นท์นี่แหละครับ ที่บริการให้เราเขาก็เก็บงานครับ ดูแลความสะอาดความสวยงาม เช็คทุกส่วนที่มันมีปัญหาให้แล้ว สำหรับคันนี้ถือว่างามครับ ที่เหลือก็ไปทดลองขับนะครับ เป็น สองจุดสี่ นะครับ ลองชมดูได้เลย เป็นตัว Minor Change นะครับ สภาพสวยครับ ลองหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ในแฟนเพจ Facebook ของ Camry ครับ หรือใน YouTube ครับมีคนรีวิวเยอะมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอัตราการกินน้ำมัน ความดี ความเด่น หรือข้อด้อยของรุ่นนี้ศึกษาก่อนได้เลยครับ สำหรับใครที่ยังไม่ค่อยมีความรู้ และเริ่มสนใจตัวนี้นะครับ ต้องบอกว่าท็อป แล้วก็หรูหราสวยงามครับ ช่วงล่างนิ่มแน่น และแข็งแรงทนทานครับ ลองชมดูก่อนได้เลยนะครับ ม่านหลังไฟฟ้านะครับ ผมมีประสบการณ์พวก Camry นะครับ ทุกตัวครับ ถือว่าอึดทนถึกมากครับ ผมใช้รถติดแก๊สทุกคันครับ วิ่งวันละ สองร้อย สามร้อย โลไม่มีปัญหาครับ และฉะนั้นใครที่ใช้รถ Camry แล้วเป็นรถบ้านด้วยวิ่งน้อย คลายกังวลได้เยอะครับ ถ้าเราชอบนะครับ ก็ต้องมีความพร้อมนิดนึง เพราะว่าบางครั้งการซื้อก็แพงหน่อยครับ แต่ถ้าใครชอบสนใจรุ่นนี้นะครับ ศึกษาได้เลยครับ ข้อมูล แจ้งว่ามาจากช่อง YouTube ขอส่วนลดเลยนะครับ ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ ขอให้ได้รถสวยๆ เอาไว้ใช้งานกันนะครับ ลองศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ขอบคุณครับ